ออกออกออกแม่กางเต็นท์ที่ออก ล้างข้างขาออกเร็ว
แม่พี่เหยียบนิ้วหนู พี่จ๋าขอโทษเลยขอโทษอ่ะพี่ก็ทำเป็นลาน
ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่านไป รอบกายฉัน หนึ่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง ฉันมองเห็นเธอสุขสกาว แสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันนี้คืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง
เอาจักรยานมาจอดไว้ใน ข้างในอ่ะลูก
อ่ามึงหยิบกินเลยก็ได้
ครับ
หนูก็ไม่เจ็บ หนูอยากไม่เจ็บ พ่อห้ามเอาเจ็บ
สีส้มแต่รอบนี้ไม่มีสีส้มศรีสะเกษ เอฟ ซี ก็คือสีส้มไงเออแต่รอบนี้เอ๊ะไม่มีเพราะว่าสีส้ม สีส้มมันจะเป็นล็อตแรกหมดแล้วลุง ล็อตนี้ก็จะมีสีชมพู สีเทาแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีขาว
เขาเปิดเฉพาะมันมวน
ไปเยี่ยมเยี่ยมเพื่อน
เอาไปเลยค่ะ
ยังอยากจะรู้ หวังแค่เพียง
เดี๋ยวลองใหม่ก่อนนะพี่
มีใจให้
เกิดเธอสิบสามเดือนสองยังจำขึ้นใจ เพราะฉันไม่เคยจะลืม แต่ที่ลืมคือวันที่เลิกรา แต่แล้วตอนจบมันไม่สวยไม่สนใจ ก็มีฉันนั้นยังอ่านสาวอยู่อย่างนั้
อุโนมิน มาดิครับ
ได้ไหม ยายหนูจะเอากระเป๋าไว้กับเขานอนเลย ใครอยากกิน ใครอยากกินบ้างป้า
ไม่ได้ใช้ก็เลยต่อ
เนี่ยคนนี้จะเดินมาต้นของแกนะ
ของมาลงนี่นะเอาไปแล้ว
เอามะม่วงมาให้ลูก
จะไปเอากระเป๋า
ตอนเริ่มกินมันจะเผ็ดๆแบบทำไมไม่เอาแบบเนี้ยหนึ่งซองมันจะมีสี่อัน
เออ นี่หักแบบนี้ หักแบบนี้ แล้วมันจะมีข้างในให้หัก อันนี้ช็อกโกแลตล้วนรวมถั่ว ขอบคุณ
สตรอเบอรี่อร่อย
อุ้ยได้กินสองชิ้นเพราะเป็นเจ้าของ
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก อันนี้มันไม่อร่อยค่ะ แทนได้ไหม โอ้โห เออไม่อร่อยจริงว่ะพอเคี้ยว
ไม่อร่อย สรุปแล้วมันนิโกทุกอัน
มีแต่ตัวนี้ที่ไม่มีอันนี้เราขอ ขอชิ้นนี้ขอชิ้นนี้
นี่อุ๋งอิงจะขอชิ้นนี้เนี่ย
เราจะกินชิ้นไหน
ชิ้นนี้มามีชิ้นนี้มามีอย่าเอาไปใส่ของหนูสุกแล้วเร็วๆมามี
เอาออกนี่ใช่ไหม
พอแล้วหนูเอาชิ้นนี้ พอแล้ว
ลองลองเสียงอันนี้ของเรา
อย่างนี้มันต้องปิ้งปิ้งปลาเลยนะพี่เนาะ เจ๊เมียงอ่ะเจ๊เมียง
ของหนู
กินปลาปลาย่างไหม
นี่ก็ตีนะ
ใครจะกินย่างกระดูก
ใส่เค็มๆเยอะๆมันถึงอร่อย
ไม่เอา หมายถึงไม่เอาเค็ม
โอ้ยปลายังไม่ตายอีกเหรอตั้งแต่เช้าแล้วนะ
นี่ดูดีๆจับตาให้ดีนี่เราจะโรยด้วยเกลือนะคะ
ยังไม่ตก พลิกด้านดิพลิกด้านอืมนี่ก็เป็นข้าว
โอเคไหมปะ ไฟมันแรง
เดี๋ยวเก้าอี้เธอไม่มี
มันยังไม่งอม
ว้าทำไมย่างนานจัง
อ๋อกลัวมันไม่สุกอ๋อ ร้อนไหมอร่อยไหม
สองปีระวังเป็นไต
สองปีระวังเป็นไต ไตหาหัวจาม
ตามหาหัวจาม
ทุกร้านเลยครับขอให้ขายดีนะครับ ขายดีรวยๆขอบคุณที่ฟังกัน
ข้างในก็ไม่ ไม่ มันสุกกำลังพอดีนะเจ๊ว่า สุกกำลังพอดีข้างนอก ไม่
ไม่ลอกข้างนอก
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก
ปลาดุกมีลิ้นด้วยเหรอไม่ดำ
รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันก็รู้สึก เวลาที่เธอที่เธอส่งยิ้มมา ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน Nothing know it was that I you oh my I just I found a woman storm when one with you between my arms showing my heart don't deserve this that you เป็นเพลงของ Ed Sheeran นะครับแต่ก็ได้ยินเสียงร้องอยู่ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับเสียงร้องคลอ เมื่อไรจะรวยจะรวยสักทีน้อง ออกกับรายใช้
สมกับแลนมาขออยู่ดอกสามเดือนคนน่ะ
ยังยังไม่มีครับยัง
วงสามปม
สามสามมุมสาม
วงวงสามมุมโอเคค่ะโอเค ขอให้น้องๆมีงานเยอะๆนะคะสู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ
หนูเอาเก้าอี้มานั่งอยู่ได้ไหม
ได้เราเก้าอี้มานั่งตรงใกล้ๆมีดิไป
แป๊บนึงนะยังไม่ แป๊บนึงนะใช้อันนี้ไปก่อนนะแป๊บนึงข้างล่างสีสวยมาก
เออสี่ทุ่มนั่นแหละ ร้านค้าน่ะขายดีมากวันนี้คือแบบไม่มีร้านไหนเหลือเลย
แม่ตกใจหมดเลยลูก
เอาเดี๋ยวเราขี่มา คันนั้น
พับผ่อนอีกแล้วแม่งพับเดียว คนเดียวที่ไหนล่ะเด็กเด็กก็ เกิดมีคนอื่นมา
ยังไม่สุกเลยนะทุกคน ดูดิเนี่ยมันยังมีเลือดอยู่เลย
ทำแพนเค้กค่ะแพนเค้กจิ๋ว
ของหนูกำลังจะได้แล้วนะ แค่ต้องรอหน่อยแป๊บนึงแล้วก็ต้องพลิกไปมาด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ เฮ้ยมันติดขึ้นมาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นแบบนั้นแหละใช่ไหม
เราต้องตั้งใจทำมากเลยนะกว่าจะได้แพนเค้กชิ้นหนึ่งออกมา
ใช่ไหมคิดว่ามันสุกยังอ่ะ
หนูคิดว่ามันยังไม่สุกเพราะว่าดูสิข้างนอกมันยังมีแดงๆอยู่เลย